หลังจากได้เรียน ขว้างไฟไปแล้วนะครับ นี่ กายกรรมเปียงยาง ขว้างไฟ ขว้างไฟ นี่ จัดไปฮะ จัดไปฮะ สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะ โอ้โห skill นี่สุดยอดเลยอย่างเหนือ สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลย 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 อ้าว มิตรภาพกำลังเบ่งบานเพื่อนหาย เพื่อนหายไปไหนหมด มิตรภาพกำลังเบ่งบานอยู่พอดี เพื่อนหาย ได้เวลาโชว์ skill ตกปลา skill basic Fishing คืออะไรอ่ะ ต้องใส่ อ๋อ ต้องมีเบ็ดตกปลาปะเนี่ย ต้องมีคันเบ็ดตกปลา เรามาโชว์ skill งี้ก่อนนะ เดี๋ยวให้เลเวล 13 ก่อน โอ้ย รองเท้าลอยอยู่กับหน้าก็ซื้อไม่ได้ โอ้ย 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 ตายซะงั้น